สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพอ่พอกันต่อยีพี่องเด้อพ่อแม่พี่น้องลังจากอันที่เฮารีวิวเขาแล้วเขาก็อัปเดตเขาแล้วเขากับสิไปเขาป่าลงหวยหายนอไม้เนาะเดดกะจ้าไม่เลยพ่อแม่พี่น้องเดดกะแห้งไม่เลยน้ำบมอกมนแล้วปลาซิวกุ้งน้อยยังเนาะปลาซิวน้อยกุ้งน้อยอยัง ตายแหงวันเลยก็เสียดายเนาะฝนกับบดตกลงมาเ่ยไปใชแถวฮะอโอ,โอเกือบตกขั้เข่าพายลุ่มเนาะอย่าลืมซื้อเสียมก็ผูกเด้อเขาป้าหาหน่อไม้ไว้เมื่อแกงเพื้อนก่อนโฟมพี่นอ้องมากกินแกงค่ะแกงอ่ะเนาะมากมก,ก,มก,ากินหมอกก็หมอกเอาน้าันก็ยังเลือน้อยเดี๋ยวหนึ่งน้าพายลุม นี่เด้หอหอด้วเด้ป่าหน่อไม้เนาะบาได้ไกลมาได้ดอกสกุก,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 กขามที่เฮาอยู่กินี่ย่างมากค่ะนี่เนาะกุกขามกุกเดอือย่างมานี่กะป่าหน่ไหอ,อไม้หอดแล้วพอมันพี่นอ้องหาเอาหน่อไม้ไล่เนาะหน่อไม้บงก็เอาคือกันหนอ่นนนอนไม้บงเนี่ยมันขึ้นเฮียวอันเป็นหน่อเป็นแหนงมอลไรเนาะหน่อไม้บงเนาะอันนี้หน่อไม้บงมันขึ้นอนะันนั้นหมดนแหละ ขึ้นเฮี้ยสูงหมนเลยผู้เล่เข้าไปเบ่งน้ำไม้ไหลพักขยังเอ,งเอาดเดอ้อนี่แพ้ความมั้งพี่ความปะเข่ามา้ระวังเหยียบต้นเข่าเด้ออืมพักขยัง,งนี่มีอันใหญ่ๆแพ้วพักขยัง,งไ,ไล่ๆนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆเลยป่าน้ำไม้ นี่นะพักขยงนี่มันจะต้นใหญ่ใหญ่มันจะใบใหญ่ใหญ่่ะนะเก็บเก็บเก็บเอาแล้วเก็บเอาแล้วเลยก็แล้วขักใบ,บมันใหญ่อันหน้าบางคนนี่ยไ่ได้มีเลยนี่นี่จะใบใหญ่เ้องใหนนงนง้นี่เนาะเจให้อยากได้แบบมันเป็นเงาทุกกันมันจึงเอาได้ไว ลกเอาเงา zelf, เอาปวดเอารถอันนี้มันอยู่บนละกกน,นีกแต่ว่าใบใหญ่ดีน้ำครับเอาไปใส่เกงียงทำไมในนี่ก็อันมะขามนี่กินชมมะขามนี่เัาเอามะขามเนาะเอามะขามไปน้ำแก้วค้นนเอากินนี่หนะพ่อพี่น้องแล้วก็พักขะเงยง ไหยจากต้นเขาเนี่ยโอ้ยแพงเลยไปเลยเก็บเก็บหาเอาตะนางเรากำหนึ่งไว้เมื่อกง้เราไม้แล้วกัน,น,านะะหาเอา,า,าเราไม้เมื่อกงอยู่บ้านพูดพร้อพี่น้องเราไม้อยู่บ้านข้านไปหาเนาะมันไกลเมื่อยจะนั่งจะอึดพราะโบคืออยู่นานลยมีครบทุกอย่างเลยป่าเราไม้ก็มีใกล้ๆนั่นเอง ปักคายงจะนางดอนนิเวศกบลงนี่ฮะย่านแต่อันนั้นพวกเข่าทางตาได้อันใส่อันอุปลาคอหน่อยมุนะแซ่แซ่ปลาคายงหอมปลาคอปลาคอนปลาคอนจะได้ปลาคอนหน่อยมา ใส่แแหอมหอมค่ะท้าเสืฮานุไม้โตลอชวดีลุงบ้านนะช่วยคนได้ด้วยกัน้บอกว่าว mm ันนี้ข้าวนบอกว่าโอ้ยเชืเนาะพมีน้องเขาปลาาไม้อ่างคนพมนาะ ตออักูเหน่อยม้กอย่างก่อนพพี่น้องอ๋อหน่อยจังเลยทาแถวคันถ่ายตัวเองเนี่ยเนาะอ้อมแอบตามมันคันถ่นายตัวเองเนี่ยไกลๆก็เมือม่อยพ่นพี่น้องทาพอได้เก่งกกเานาะเดี๋ยวไปใส่ใส่ถุงมือแบบเหน่อม้ไหลมันคล้ายโมยังดอกเขาก็เลยใส่ถุงมือก่อน ดินกอนอกพี่พพน้นองเราไม่ไหลอันนี้แหละหน้าตาเราไม่ไหลมีแต่อันขาวๆหุ่นได้ค่ะเราไม่ไหลมันจะเป็นแบบชุ่มๆขึ้นนี่ข้าวาวจนเป็นแบบสุ่มๆเนาะสุ่มๆเพราะเขาคูดลงไปกับเจอะหนอมันขาวๆานในี่แต่พอพี่น้อง หนอ่ไล่นอหนอไม้ไร่นี่ตัวนี้ก็ได้ก็นี่คือสีคน้นมาได้เข้านะเพราะว่ามันอยู่อันคัดนาสนะเพชรอีกเนาะนี่คนพี่น้องสะอ่อนเด้เนาะสะอ่อนก็นเอาเลยเอากะไม่ได้เอาเวิร์ดเอาเสี่ยงดอกว้ามันป่งลำป่งไม้เนาะก้อนหนึ่งสี่นี่สีหาอันทัก็เอาจดอกอันหนึ่งให้ได้เม่เงห่วงเอาเปล่าเอาไปใหนะ้เงี้เบตี้กินเอามาให้ นี่ไม่ง่วงเลยมันมันมันกําลังเจาะมันกําลังเจาะอันนี้กําลังเจาะน้องไม้แล้วก็เห็ดให้น้องไม้แมงแมงแล้วก็าน้องไม้บุญใหญ่เน้องไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วงน้องไม้อันนี้ข้าวขาวแต่ถือแมงอันนี้เจาะไปแล้วนี่น้องไม้วัดอึดเนาะพี่น้องนี่แมงนวัดอะไรอ่อนได้เนาะ อันนี้ก็ได้เอาไม้งามอี่มิได้น้องไม่ไล่เลยคุณไล่อะไรพี่พน้องเอากอเดียวก็เรือแกงนั่นแหละแต่จะจุ่มไว้มันเป็นกอใหญ่อะไรคุณพี่น้องเอ้ยก็ไม่ได้เอาเบิร์ดสอกเนาะเอาเบิร์ดมันสีบลมีโตโป่งสีบลมีโตโป่งเป็นกอเอาแบบเอาแบบจุ่มไวนะ้เห็นไหมนี่จะอันคัก เนาะก็แถนี้จะเป็นก่อนนาสะเพนเองถ้าเทาเลาะลงหลุมผูกกระโบอืดเนาะเนาะอันเนาะไหลนี่เนาะเนาะไม่ไหลค้าเอาไม่ได้เลาะต้งหล่อพาแถวอมแอมซิอาก่อนี่กับพวกแจงนี่แหละพวกพี่เนาะพันดุหม้อกับชิหม้อกินมื่อเนาะชิมกกินซับอโนไม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องอันข้าวขาวเนาะอันนีเนาะไหล คือเขาหาไปขายนะโอ้ยมือนะ่ะนาะมือสาเฟนเผ็ดกินฮะพี่น้องเขาหาไปขายเป็นกระสอบเป็นกระสอบเลยขายบ่ได้เนาะอันสถานการณ์มันแย่เลยบ่ได้ไปขายเขาก็เลยเอาให้ขายบ่อออกกระสอบนึ่งเลยพ่อ่อแมพี่น้องนี่อันใหญ่ๆยาวๆอีู่นู่นข้าวขาว,ขาวนไลลา้มกินที่ว่านขนาดได้หนิ ปกกระถือว่านนอยนเนาเอาเวลาไปพุ่งเป็นเลยกระถังเนาะลุยน้องไม้ย่ามีนนี่จะน้องไม้อันนี้แหละตัวนี้ไว้ให้มันไว้ให้มันขึ้นสูงเนาะตัวาหาวาแต่ตัวมันต่ำเนาะตัวได้สูงๆ่งะก็ปะปะให้มันเป็นไม้ัมนโตต่ำเนี่ยเอาตัวสูงแล้วมันขึ้นได้สูงแล้วก็ยามัน โตแม่งอนาเช่อคิดดิขนาดไหนนี่จะหมดเลยน้องไม้อันนี้หมดหมดไล่ไหลหมดนะจะเป็นอย่างมันหมักจับคืออย่างนี้หมักเห็ดทางใส่น้องไม้อย่นี้เนาะหมดงามมากระได้รับหน้ารับหลังอยู่อันนี้ไหวเป็นไหวใช่อันนี้มันขึ้นสูง พันดูซ่อน,นในแถวนี้นกระนาจะมี้เนาะดูซสอแบบันอดินมันชุ่มๆสสเสาะเสกระสิเฮดนี่ดอกนมนันบ่ใหญ่หน่ฮานม้ใบเกงเนาะโออ่อนอ,อน่อนอวรหดเนาหมดลายอะไรได้นมา หมดมันขึ้นมกผิดทางแตนไม่อย่างนี้เนาะอันใหญ่ใหญ่โว้ยพี่น้องหอมผักไทยแงใส่แกงน่อไม้บ่กินส้มมาขามน้อยเลยมานนี้เนาะโว้ยพี่น้องตามมาขามน้อยเมื่อนำน้อไม่ไหลอ่อนเด้นี่ไปก็ได้กระหนังคุมบกอยู่แต่กับป้าไปน้ำน้อ้มันเป็นไม้ เอาเวอร์เอาเสียงแล้วมันกระเสียนชิบมีต้นเป็นไม้ชิบมีก,บมก,ก้อยใหญ่ก็ขู่เ้ามันน้อยเ้าก็ะชีส้อมก่อนใช่ห้าก็ากได้ดอกไม้สำเนากพคืนเ้าเอาไปแกงน,นีน่สำเนาเพราะแกงแล้วบอกว่ากินดุกินดุเลยก็ได้หากินหลายเลยกินดุเลยแกงน้อยหนึ่งก็กอิม่มชุ่มเอื้อยคกนก็กินดุเลยนาะกจบกวุ้นขี้ยาคนได้คนก็แต่เฉพาะกับ เอาเมื่อไว้เนาะเผื่อว่าผอมียังกินขิดยากกับแกงกินยามเทียงยังก็สิเอาเมื่อมองนะอันนี้เป็นตอนไม้ใ่บ้านก็เดียวเนี่ยะนะคุณพี่น้องดูแลวความหัวเอาไปหาอยู่นอกดูแลี้เยดเชียงน้ำแผลกลิ่นขี้ดิดดนมามันขีดแบบมีปลามันเดือดทองอันน,น,น,นี้ก็แม่นวัดพ่คุณพี่น้อง ฝาเไมไหลพอแล้ว,ม,ลวมันชี้ห้องน้ำก็เมื่อถ่วยก็เลือดเท่านี้น้ำก็ได้เย็นแท้ๆได้นี่มันเป็นน้ำขีดินทรายเนาะเป็นน้ำขีดินทรายเย็นเย็นเลยหาออกมาแถวนอกคือบอมีหนอไงไมเนาะกอมันน้อยมันบอมีผู้ห้อต้องหลอกไป หูดอกขึ้นธงผู้บ้ามุมมุมผูมีอยังดอกอีเท้าสีตัวตอนนี้เราก็เห็นยานางเนาะพ่อแม่พี่น้องยังอ่อันยานางเกียงทำไมฮะเด็เนาะอันก็ซีดเอาก่อนใบมันกระโบยง้างก็ได้ดอกใบมันเบลกเขีคลก็ได้เนาะใบมันหลงเหลืองอันนี้ก็ชิ็น อย่านั่งมูอนอยนี่นี่พอแม่พี่น้องอย่านั่งมูน้อยเขาก็ไม่ได้เอาแล้วเนาะเพราะว่าเอาไปย่านมันบได้ลายเอาไปมันบไดาลายมันบุพอนยีเขากะมาเอาเอาแต่จะนั่งแข้งหน้าไม้นี่ยแหนี่ยมีไผ่ปลูกดอกชนลายนี่แต่หาหีดเอาหาเก็บเอาตามป่านี่ยหละบุ้ยมองบอนกับบมีเลยเ่ แ่วหวยนะสะเพนนี่กับพวกมูวจะนางเนะาะทำเพียง,งไม่ใบมันงงามก็ได้เนาะอย่ามันงามลายปายวดใบงองาม็ได้ก็ไรแต่เก็ีกยบไปห้อยส่หันเส้นี่เกลี้ยงไหไม้บางค้นกับปลูกเนาจบริปลูกไม่จ้หาหีดเอา ้าเก็บมาจากบนอื่นบนโคกบนป่านา,นางงูน้อยกับคันดูหาก่ะไลายต้องเป็นยายาเย็นยาระบายไม่เขายังมืพอพอดอกยวเขาได้น้อยหนึ่งต่ี๋ยเขามาเก็บอัจน,นาก่อน พวกเขียวข้าวเขียวพวก,วกนี่เป็นเครือค่ะอะนรพวกเป็นเครือกับเป็นเครือเขียวจับดึงหูดลดได้พี่น้องเยเนาะโอเคแล้ววันี่เราก็ได้ันนี้เราจะไปหาอัน,นอันน่ะน้องไม้โตแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องแผวไปใช้นะโอ้น้องแผวอยู่โอพูด ไปใซน,น์น่ะเบอรมาหน่ะไหมนี่แหละโดนเขาหายานางก็ได้นี่ก็ใกล้ๆหน้าเขาเองผีไปใซนอันนั้นผีได้มาหาทางนี้ได้หน่นอยไหมคนออกไปทางเก่ายืนถ่าอยู่นี่แหละจากที่เฮาอันจจกยานางแล้วกามาหน่ไอไหมโตหน่องอพี่น้องนี่เนาะหน่อไม้อันมักใหญ่นะ อันนี้มันชิเป็นทำไมบงมันออกตามอันดินทรายแล้วอันใหญ่นี่ยคนพี่น้องสองอันนี่พอเผาได้แล้วนี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นอันน้อยเป็นเปนอะไเอาดอกเลือกเอาได้ดีแล้วคนพี่น้องจอังบ่ไดน้อไม้เนาะอันมักใหญ่นะะี่ก็บไ่ได้เอาอย่ากจงไว้มันเป็นอันเป็นไม้ตรงให้มันเป็นไม้เนาะ ใช่มันเป็นกอใหญ่มันเป็นกอใหญ่ชิได้ให้มันเป็นไม้เป็นกอใหญ่ชิเอหน่ะเอหน้าจึงสบายชิเลือกเอาอันเอาอันหนึ่งพอเนาะอันหนึ่งเอาไว้ตอนนี้เขากระยาหาหน้องไม้ลด็น้องพกลเมนพี่น้องน้องไม้เขากระชีได้ประมาณนี้แหละพกอเมนพี่น้องทั้งลูกมากกระชีเป็นมะขามแล้วก็ยานั่งโซงหงแล้วก็พักขย e ยงเนาะ ความจริงดอกไม้่ไเวลายพเนอดอกเพราะว่าขู่มันก็ขู่ในน้อยหนึง่งนะพอได้แกงบางทีก็จะเอามามกน้ำเนาะมกก็ได้อยู่ดอกมกหนึ่งซองมกหนึ่ง,งนะครับพี่น้องก็ชิบหาเก็บผักหุเหเห่เห็บ่อเนาะเก็บผักหุ่เห็บมากินกับแกงดอกไม้คุณแหละอยู่น้องนะคุณแหละคุณพี่น้องเก็บเอาจากซามชีเงานี่กรโอ้เหยียบน้ำน้าวันนี้ได้เลยเก็บเอาซามชีเงากะเพรา บ่นที่กเนเห็นไงมาเศ้าเนี่ยแหละไพนเน่เคยกินพักหัวเพดทโฮมเพี่น้องเหนียบแจ้งละไมนีแหละในน้องนี่แหละน้ามกระชี้คนุนุ่นน้ามบกเลยนี่แหละต,ตอนพี่น้องพักหัวเพลมันอยู่น้าเนาะ เหี่ยวง่ายแล้วก็น่าไว้เลยรับนี่นี่ี่เนาะแม่นเดี๋ยวนี้นี่น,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 นมาสักชัประมณนี่แหละเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาอยู่นี่แม่นเบิดแต่พงพี่น้องค่นมันแก่มันก็คมได้รักอันนี้มันโดกมันจะคมเนาะแต่อันนี้บวท่านได้โดอกอันนี้ค่ะกำลังใหญ่เลย ตุ้มตุ้มตุ้มขริยอนอ่อนเลยแหละเลดะอะไรอ้ยเหนื่อยเลยชิได้เมืออะไรแหละคุณชี่น้อ่คนนี้ พ่อเลยเนาะเป็นลายเติบเลยบริยุดธ์ตามน้ำน้ำนี่แมนบิเลยนี่ให้อื่นหับบกมันแล้วยังเลือดแถวนี่เลยมันบกมันกระตายไปน้ำเลยผักกรต่ายไปกับน,น้ำน้ำแห้งกระตายน้ำมันเกิดยินนิยาแบบมันมันหน่อยหนึ่งได้พักน,นี่รสชาบแลบออกมัออนมันนี่พี่น้องอันนี้แหละภาคคงเห็บเนาะกดมากก็จะเป็นเนี่นี่แหละ เป็นเงาเป็นเงาอยู่เมื่อก่อนวันนี้พอมัพี่น้องเลยเหมื่อยเลยเนาะผักคะญยงเราบแบบเก็บอัตโต้กรรมหนึ่งสิดเหงื่อยโอเคเนาะพอม่น้องสำหรับคลทีมชาวแฟนก็ขาจะคลิปไวปสุดเด้อมาแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับทักทายหรือก็ชนกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งนั้นเนาะเพื่อสิบพริภคลิปใหม่ๆจากช่องของเราขอบคุณเอฟซีมัตทูสควอเนอร์ที่ติดตามขับซุ่มนะฮะกำลังใจชาวแฟนมาโดยตลอดเนาะ หน้าพบอพ่อกันใหม่พแม่พี่นอ้องสำหรับคิวนี้ก็เข้ามาสบายดีสวัสดีเอสเซนได้อย่างเมื่อลรที่อย่างไรเนาะคิวข่าวคิวน้ำ